Bad chicks いるぜ they all fly. いやらしい姉ちゃん they all nine. Come here mama, come here mama, come here ma こっち来てみな Come here mama, come here ma こっち来てほら Come here mama.
ครับ พอดีว่า ปีนี้มันครบรอบ หก ปีของ NEVER SAY CUTZ นะครับ ก็ปกติก็จะจัดงานบาสงานกีฬาสำหรับร้านครับ แต่ว่าปีนี้เราคิดว่ามีอะไรที่แปลกใหม่ขึ้นมาก็อยากจะจัด exhibition แต่ว่าผมจะ Never Say จะเกี่ยวข้องกับ DOB ยังไงก็คือว่า Never Say CUTZ ก็มีแบรนด์เสื้อผ้าใช่ไหมครับ มีแบรนด์เสื้อผ้า DOB เขาก็ทำงานศิลปะครับ ผมก็เลยมา รวมหัวกันมาทำ Capsule Collection มาทำ Collection NVSC คูณ DOB
ก็มีผม Never พี เซเว่น ลักกิจแล้วก็ชิปเซเว่นนะครับ ก็ลักษณะงานก็จะแตกต่างไปจากงานที่ทำทั่วไปคือ
คืออันนี้เหมือนแบบว่าเราออกแบบคอลเลกชันแล้วก็ได้มีทำนิทรรศการขึ้นมาด้วยอย่างเงี้ยมันก็แบบเออมันมันก็ดูเขาเรียกว่า full set อะฮะมันดู complete มากมากกว่าแบบอื่นอะไรเงี้ยครับ
Because of the whole concept of doing the limited edition hats and making the hats almost like um, signed and numbered prints with the packaging and, and all that kind of stuff. Um, and it's that that's how it's definitely different.
น่าจะเป็นงานที่สนุกและมัน เพราะว่าทุกอย่างเป็นงานที่ทำขึ้นมาใหม่ ออกแบบก็ออกแบบใหม่เลย แล้วก็งานที่เป็นเฟรมนี่ก็ทำขึ้นมานะ
งานนี้ก็จะพิเศษขึ้นมาอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็จะมีศิลปินชื่อว่า Bigfoot เป็นศิลปินดังจากอเมริกาครับ ซึ่งมาทำเสื้อผ้าคอลเลกชันด้วยครับ มีหมวก มีสเวตเชิ้ตแล้วก็มีผ้าพันคอแล้วก็ขอเชิญทุกคนนะครับ วันที่ ยี่สิบห้า ตุลานะครับ J Avenue ชั้น สี่ นะครับ เปิดตัว แล้วก็ใครที่มาไม่ได้สำหรับวันที่ ยี่สิบห้า นะครับ ก็ exhibition นี้ก็จะ run ไปทั้งหมดเวลา เจ็ด วันนะครับ ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด October นะครับ ก็ถ้าใครพลาดวันแรกก็สามารถตามมาดูได้นะครับ
Drop that. スケベですマジだよ Ooh, I'm a freak, is you a freak? Baby, keep me more. It's on and poppin' in.